หนังสือเสียงมารานาธาองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมาเถิด ฤทธิ์อำนาจของพระคริสต์เท่านั้นที่สามารถเปลี่ยนแปลงภายในจิตใจและความคิด ทุกคนที่จะมีส่วนร่วมชีวิตใหม่กับพระองค์ในอาณาจักรของพระเจ้าจะต้องมีประสบการณ์นี้ ในการปรนนิบัติพระองค์อย่างถูกต้อง เราจะต้องเกิดใหม่โดยพระวิญญาณของพระเจ้า สิ่งนี้จะชำระจิตใจและเปลี่ยนความคิดใหม่ และให้เรามีศักยภาพใหม่ในการรู้จักและรักพระเจ้า ทำให้เรามีความเต็มใจที่จะเชื่อฟังทุกสิ่งที่พระองค์ทรงกำหนดให้ทำ นี่คือการนมัสการแท้ วัตถุประสงค์ของรายการนี้มันมีมากกว่าแค่หนังสือเสียงของเอเลนไวท์อีกเล่มหนึ่งนะครับแต่มันเป็นรายการที่จะส่งเสริมการใช้เวลาฟังพระสุรเสียงของพระเจ้าที่ตรัสกับเรา เมื่อเรามาติดสนิทกับพระองค์ด้วยการนมัสการเฝ้าเดี่ยวเหมือนกับที่พระเยซูทรงใช้เวลาอยู่กับพระบิดาตามลำพังนะครับซึ่งผู้ติดตามพระองค์ทั้งหลายเติบโตได้ก็ด้วยการใช้เวลานมัสการเฝ้าเดี่ยวกับพระองค์นะครับ ในขณะที่เราอ่านหรือฟังเนี่ยให้คำถามเหล่านี้อยู่ในหัวของเราเพื่อจะได้หาคำตอบได้ในระหว่างที่เรากำลังอ่านอยู่นะครับ เป็น3คำถามที่เราควรถามตนเองทุกวันเมื่อฟังพระเจ้าตรัส คำถามที่1ข้อพระคัมภีร์นั้นพูดไว้อย่างไร คำถามที่2มีบทเรียนเหมาะสมประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันของเราอย่างไร คำถามที่3เราได้เห็นอุปนิสัยของพระเจ้าอย่างไร เอาละครับให้เรามาอธิษฐานขอให้พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราและช่วยให้เราเข้าใจในถ้อยคำของพระองค์นะครับพระธรรมสดุดีบทที่119ข้อ18บอกว่าโอ้ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอทรงเปิดตาของข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์จากพระราชบัญญัติของพระองค์ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ข้าชั่วเพียงใด ยังอาจกล่าวว่า โลหิตพระคริสต์ได้ไหล เพื่อข้า พระยังร้องเชิญให้ข้ามาหา โอพระเยซูข้ามา ข้ามา แม้ว่าข้าชั่วเล็กน้อยเพียงใด ข้าไม่สามารถชำระตนได้ ถวายพระองค์ทรงชำระให้ โอพระเยซูข้ามา ข้ามา ข้ามีทุกข์ยากลำบากในใจ ซ้ำมีเครื่องลวงน่วงให้สงสัยข้าต้อง ต่อสู้ขับไล่ มันไป โอพระเยซูข้ามา ข้ามา แม้ข้าชั่วช้าพระยัง เมตตา ชำระ บาปข้าขาวดัง หิมา เพราะข้าวางใจ ในพระสัญญาโอพระเยซูข้ามา ข้ามา ดูเถิดพระทรงรักข้านักหนา ไม่ค คิดเรียกร้องอะไร จากข้าเพียงแต่เชื่อและติดตามพระมาโอพระเยซูข้ามา ข้ามา23 มกราคม การคุกคามและการกดขี่ข่มเหง ถ้าพวกเขาข่มเหงเรา เขาก็จะข่มเหงพวกท่านด้วย ถ้าเขาปฏิบัติตามคำของเรา พวกเขาก็จะปฏิบัติตามคำของพวกท่านด้วย ยอห์นบทที่ 15 ข้อ 20 การกดขี่ข่มเหงในรูปแบบต่างๆคือการพัฒนาจากหลักการซึ่งจะคงมีอยู่นานตราบเท่าที่ซาตานยังคงมีชีวิตอยู่ และคริสตศาสนายังคงมีอำนาจสำคัญ ไม่มีมนุษย์คนใดที่รับใช้พระเจ้าโดยไม่มีส่วนในการต่อสู้กับกองทัพของความมืด บรรดาทูตสวรรค์ชั่วจะเข้าจู่โจมเขา มันกลัวว่าอิทธิพลของเขาจะนำเหยื่อออกไปจากมือของพวกมัน คนชั่วที่ถูกตำหนิด้วยการดำรงชีวิตของเขา คนพวกนี้จะรวมตัวกันเพื่อหาทางแยกคนวงเล็บเปิดของพระเจ้าวงเล็บปิดนั้นออกจากพระองค์ โดยการล่อลวงให้หลงผิด เมื่อสิ่งเหล่านี้ไม่ประสบความสำเร็จก็จะใช้อำนาจบังคับเพื่อควบคุมสามัญสำนึก แต่ตราบใดที่พระเยซูยังทรงเป็นผู้อุทธรณ์ของมนุษย์ในวิหารเบื้องบนนั้น บรรดาผู้มีอำนาจและประชาชนจะสัมผัสได้ถึงอิทธิพลการควบคุมของพระวิญญาณบริสุทธิ์ อิทธิพลนี้ยังควบคุมกฎหมายของแผ่นดินได้เป็นบางส่วน หากไม่ใช่เป็นเพราะการควบคุมกฎหมายเหล่านี้แล้ว สภาพของโลกคงจะเลวร้ายกว่าที่เป็นอยู่ในขณะนี้ ในขณะที่ผู้มีอำนาจหลายคนของเราเป็นตัวแทนที่ขยันขันแข็งของซาตาน พระเจ้าก็ทรงมีตัวแทนของพระองค์อยู่ท่ามกลางผู้นำของประเทศด้วย ศัตรูผลักดันผู้รับใช้ของมันเพื่อเสนอวิธีการต่างๆที่จะขัดขวางพระราชกิจของพระเจ้าด้วยความรุนแรง แต่เหล่านักการปกครองที่ยำเกรงพระเจ้าซึ่งรับอิทธิพลของทูตสวรรค์บริสุทธิ์จะคัดค้านข้อเสนอดังกล่าวด้วยข้อความที่ไม่มีใครสามารถโต้แย้งได้ ด้วยประการฉะนี้จึงมีหลายคนขัดขวางคลื่นแห่งความชั่วที่รุนแรงไว้ การต่อต้านของศัตรูแห่งความจริงจะถูกควบคุมไว้เพื่อให้ข่าวทูตสวรรค์องค์ที่3ทำงานต่อไป เมื่อคำเตือนสุดท้ายนี้จะถูกประกาศออกไป มันจะดึงดูดความสนใจของผู้นำที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงทำงานอยู่ด้วยในเวลานี้ และจะมีบางคนที่ยอมรับข่าวสารนี้ และจะยืนขึ้นพร้อมกับประชากรของพระองค์ตลอดระยะเวลาแห่งความทุกข์ยาก โอบุตรทั้งหลายของซิโยนเอ๋ยจงยินดีเถิดจงเปรมปรีในพระยาเวห์พระเจ้าของพวกเจ้าโยเอลบทที่2ข้อ23พระเจ้าตรัสว่าในวาระสุดท้ายเราจะเทพระวิญญาณของเราบนมนุษย์ทั้งหมด และจะเป็นเช่นนี้คือทุกคนที่ร้องขอในพระนามของพระองค์และพระผู้เป็นเจ้าจะได้รับความรอดกิจการบทที่2ข้อ17ข้อ21พระราชกิจยิ่งใหญ่ของการประกาศข่าวประเสริฐจะไม่ปิดฉากลงด้วยการสำแดงอำนาจของพระเจ้าที่น้อยไปกว่าในสมัยของการเริ่มต้นพระราชกิจการประกาศ พี่น้องที่เคารพครับถ้าท่านต้องการหนังสือมารานาธาของเดือนกุมภาพันธ์นะครับแล้วก็ประสงค์ที่จะได้รับหนังสือนี้ต่อไปจนถึงสิ้นปีก็กรุณาแจ้งมาทางอีเมลที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็พี่น้องอาจจะสงสัยว่าทำไมไม่ทำเป็นเล่มทั้ง12เดือนเลยล่ะ ครับเรามี3เหตุผลนะครับที่เราจำเป็นต้องจัดพิมพ์เป็นรายเดือนนะครับเหตุผลแรกก็คือเพื่อเราจะได้มีเวลาตรวจทานได้ทันนะครับของเดือนต่อๆไปแล้วก็ จัดพิมพ์ทีละเดือน เหตุผลที่2ก็คือเพื่อพี่น้องจะได้ไม่ต้องรอไปจนถึงปีหน้าถึงจะได้อ่านนะครับ และเหตุผลที่3ก็คือเราจะจัดส่งให้แก่ผู้ที่ต้องการอ่านจริงๆเนื่องจากกำลังการผลิตเนี่ยเรามีจำกัดนะครับ จึงจะพิมพ์แล้วก็จัดส่งให้แก่ผู้ที่ต้องการอ่านเท่านั้น เพราะฉะนั้นพี่น้องครับถ้าพี่น้องประสงค์ที่จะร่วมพันธกิจของพระเจ้าในการแปลและก็ผลิตสื่อชุดนี้นะครับ พี่น้องก็สามารถร่วมสนับสนุนตามที่พระเจ้าทรงดลใจของท่านนะครับ ท่านสามารถสนับสนุนผ่านทางพร้อมเพย์ได้เลยนะครับจากเบอร์ที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ 0869749048 ครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ เอาล่ะครับให้เรามาอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพระองค์อยู่นี่พระเจ้าข้า ข้าเป็นทรัพย์สมบัติของพระองค์ โปรดรับข้าไว้ โปรดใช้ข้าวันนี้ ข้าวางแผนงานทั้งหมดที่แทบเท้าของพระองค์ ข้าจะไม่ทำอะไรด้วยตัวเองในเรื่องเหล่านี้ เวลาของข้าก็เป็นของพระองค์ชีวิตของข้าก็เป็นของพระองค์ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ที่ไซโอนพระเจ้าสถิตให้ชีวิตเราหันษา พร้อมกันที่บัลลังก์แห่งเมตตาด้วยปรีดาทั้งกายใจ ที่ไซโอนพระเจ้าสถิตเนืองนิจจงสรรเสริญทาน ปวงราชาพร้อมนาอาภิวันพร้อมกันสรรเสริญเยินยอ ที่ไซโอนพระเจ้าสถิตจะคิดใครเปรียบทรงธรรม ทุกสิ่งในโลกอยู่ในหัตถ์ท่านทะเลรายนั้นทรงครองสรรเสริญเยินยอพระนามท่านพร้อมกันประกาศพระองค์ทั่วไปในลาสาครไพรพงประสงค์ชนรอดชีวิต ที่ไซโอนพระเจ้าสถิตยามนี้เป็นสิทธิทรงธรรม จงเข้าถวายวิหารเร็วพลันพร้อมกันร้องเพลงสรรเสริญ ภายใต้ธงองค์พระเป็นเจ้าให้เหล่าชนอภิวานสรรเสริญจอมโลกาฟ้าสวรรค์เยินท่านพระเจ้ายิ่งใหญ่